หมาหน่อยเฮ้ย ปลาเป็น น้ำเย็นปลาเป็นน้ำเป็นปลาตาย น้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตาย
ลบ ลบเร็ว ลบเร็ว เงียบจับ
ห่างซะเนาะ
เอา ผู้ใดเอานี่ย้ายมา ฮะ ทางเบิ้งเนี่ย
แมวนี่เขาบ่ได้
ผู้ใดปะ ผู้ใดนะ
ยืนยันว่าเป็นคน
เฮ้ยผู้ใดผู้ใด เฮ้ย
รหัสผ่าน
ผู้ใดตีลังกามานี่